นะฮะเหรียญนี้นะครับพิเศษมาก เนื่องจาก เหรียญเดียวเนี่ยผมหมดหมื่นกว่าบาท นะครับค่าจ้างให้ไปเอาเหรียญเนี้ย สี่พัน บาทแล้วนะครับผมนะ ค่าจ้างนะฮะ สี่พัน บาท ก็ปอไปบุด ว้า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในนามผู้ดูแลเพจรับซื้อเงินโบราณแบงก์เก่ากริชโบราณอยู่ปัตตานีนะครับผมนะฮะก็วันนี้ผมมีเหรียญนะฮะเหรียญนี้นะครับพิเศษมาก เนื่องจาก เหรียญเดียวเนี่ยผมหมดหมื่นกว่าบาท นะครับค่าจ้างให้ไปเอาเหรียญเนี้ย สี่พัน บาทแล้วนะครับผมนะ ค่าจ้างนะฮะ สี่พัน บาทเหรียญนะครับผมนะฮะหมื่นกว่าบาทนะครับผมนะก็เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะผมก็ลุ้นนะครับเพราะว่านานๆครั้งที่จะได้ซื้อเหรียญเหรียญเดียวหมื่นกว่าบาทแบบนี้นะครับผมนะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมนะอาจจะมีพูดแบบผิดๆบ้างนะตื่นเต้นนะครับผมนะก็ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆแล้วก็อธิบายว่ามันคือเหรียญอะไรนะครับผมนะโอเคก่อนอื่นเรามาแกะก่อนนะฮะ ตื่นเต้นจริงๆนะฮะอาการดูออกเลยนะฮะ ก็ปิง บลาบลาฮิบู ตื่นเต้นสูงกว่า นะฮะในกล่องมีมีอันนี้นะฮะ โอ้เดี๋ยวโดนเบียร์เรา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เหรียญเดียวหมื่นกว่าบาทเนี้ยโอ้ใครๆก็ ตื่นเต้นแน่นอนนะ เดี๋ยวนะทำไมอ๋อ ลุ้นลุ้นลุ้น เอ้ยพิซซ่า ไป เหรียญเดียวนะครับผมหมดเป็นหมื่นค่าจ้างอย่างเดียว สี่พัน บาท ก็ปอไปบุด <laughs> ใช่ครับผมนะฮะ ตรงตามที่ ที่คุยกันนะครับผมนะฮะก็เป็นทีมงานผมเองนะฮะไปเอา ก็ถือว่า สุดยอดนะเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆว่าที่มันแพงมันคือเหรียญอะไรกันแน่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูครับ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะนี่ก็คือเหรียญที่ผมบอกว่าผมซื้อมาหมื่นกว่าบาทนะครับผมนะฮะก็เป็นเหรียญบาทหนึ่งสมัยรัชกาลที่ห้านะครับผมนะฮะซึ่งเหรียญนี้นะฮะ มีความพิเศษตรงที่ว่า รศหนึ่งสองศูนย์นะครับผมนะเหรียญนี้นะฮะรศหนึ่งสองศูนย์ผมรับซื้อในราคา หลักพันถึงหลักหมื่นแล้วเลยทีเดียวนะฮะแล้วแต่สภาพนะครับผมนะฮะก็อันนี้ได้มาจากบุรีรัมย์นะครับผมก็ ถือว่า คุ้มกับการรอคอยเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ ก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเป็นบาทหนึ่งสมัยรัชกาลที่ห้านะครับผมนะฮะซึ่ง เหรียญนี้นะครับถ้าเป็นปีเอ้ถ้าเป็นรอสออื่นๆราคาหลักร้อยหลักพันเองนะครับผมนะฮะต้องเป็นรอสอหนึ่งสองศูนย์เท่านั้นนะครับผมนะฮะ ก็ รอสอดูตรงไหนเหรอครับเดี๋ยวผมจะชี้จุดนะครับผมนะฮะรอสอดูตรงนี้ครับเพื่อนๆนะเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ รอสอหนึ่งสองศูนย์ถ้าใครมีรอสอหนึ่งสองศูนย์แบบเนี้ยผมก็รับราคาแบบนี้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ก็ต้องดูสภาพนะครับสภาพแบบนี้ผม ทุ่มไม่อั้นนะครับผมนะถ้าสวยกว่านี้ก็ราคาได้อีกแต่ถ้าสภาพล้างมาเนี่ยราคาอาจจะตกหน่อยดังนั้นห้ามล้างเด็ดขาดนะครับผมนะครับห้ามล้างเด็ดขาดนะครับผมนะก็ โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับคือเหรียญบาทหนึ่งสมัยรัชกาลที่ห้ารอซอรอสอหนึ่งสองศูนย์นะครับผมนะตื่นเต้นนิดนึงคือใครที่อยากดูแบบละเอียดก็สามารถจะ ย้อนไปดูวิดีโอของผมได้นะครับผมได้ทำการอธิบายแล้วนะครับผมนะแบบคร่าวๆนะครับผมนะโอเคก็ ประมาณนี้นะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ